คนรุ่นใหญ่ที่อยากจะมีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนยาวจำเป็นต้องฝึกยกน้ำหนักแต่จะทำยังไงให้ง่ายและปลอดภัยเดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับผมนายแพทย์กิตติน นิ่มสิริเรืองผลนะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อวันนี้ครับผมอยากจะเอาสิ่งหนึ่งที่ผมนำไปใช้กับคนในครอบครัวนะครับนั่นก็คือการฝึกออกกำลังกายด้วยการยกน้ำหนักครับซึ่งคุณพ่อของผมเองเนี่ยเป็นทั้งเบาหวานความดันไขมันนะครับผมก็ใช้เจ้าสิ่งนี้แหละครับที่ไปช่วยทำให้คุณพ่อมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับใครที่เห็นเจ้าน้ำหนักนี้แล้วเริ่มมีความกังวลและก็กลัวนะครับอยากจะบอกว่าการออกกำลังกายนี้เป็นสิ่งที่ง่ายมากๆนะครับการบริหารวันนี้จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อช่วงบนทั้งหมดนะครับก็จะเป็นตั้งแต่แขนหัวไหล่นะครับซึ่งมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเราจำเป็นต้องใช้ทั้งแขนและก็กล้ามเนื้อช่วงบนช่วยในการทำงานยกของลุกจากเก้าอี้หรือขึ้นบันไดหรือแม้กระทั่งทำสิ่งสารพัดนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อของเราต้องมีความแข็งแรงลดลงอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ต้องกังวลครับวันนี้เราจะทำให้ทุกคนกลับมามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะครับก็ง่ายๆก็จะมีเก้าอี้ที่มีพนักพิงหลังเพราะว่าในผู้สูงอายุเนี่ยการออกกำลังกายบนเก้าอี้จะถือว่าปลอดภัยกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักถ่วงนะครับโดยอาจจะใช้เป็นดัมเบลอาจจะเริ่มต้นที่ 0.5 หรือ 1 กิโลก่อนโดยวิธีการเลือกก็คือเราสามารถยกได้ 15-20 ครั้งสบายๆนะครับไม่ได้รู้สึกหนักจนเกินไป หรือถ้าใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์ก็อาจจะสามารถใช้เป็นขวดน้ำเติมน้ำให้เต็มก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อวอร์มร่างกายก่อนนะครับซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดโดยท่าแรกนะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแขนด้านหน้าโดยเหยียดแขนออกมาครับแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วยยืดให้งอข้อมือลักษณะนี้นะครับเราจะรู้สึกตึงที่บริเวณแขนด้านหน้าค้างไว้10วินาทีนะครับ9 10โอเคครับหลังจากนั้นอีกท่าหนึ่งนะครับก็คืองอข้อมือเข้าหาตัวแบบนี้นะครับเราจะรู้สึกตึงที่บริเวณแขนด้านหลัง ค้างไว้10วินาทีครับ โอเคครับทำอีกข้างหนึ่งนะครับเหยียดแขนออกมา งอข้อมือไปด้านหน้านะครับ1การวอร์มอัพหรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการออกกำลังกายในผู้สูงอายุนะครับดังนั้นเองอยากจะขอเน้นย้ำว่าอย่าเพิ่งข้ามจุดนี้ไปแล้วก็การยืดกล้ามเนื้อเนี่ยถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นการปรับสมดุลของกล้ามเนื้อเป็นการฝึกยืดเหยียดข้อต่อซึ่งทั้งหมดทั้งมวลส่งผลให้การออกกำลังกายของเรามีประสิทธิภาพและลดโอกาสในการบาดเจ็บได้นะครับ โอเคครับต่อไปท่าที่2นะครับจะเป็นการยืดทั้งแขนแล้วก็กล้ามเนื้อด้านข้างนะครับโดยวิธีการก็คือประสานมือออกมาด้านหน้าเหยียดให้ตึงหลังจากนั้นค่อยๆยกขึ้นไปเหนือศีรษะ จนรู้สึกตึงที่ทั้งแขนและก็ด้านข้างนะครับ1 จากนั้นค่อยๆประสานลงมาช้าๆด้านล่างนะครับ โอเค ต่อไปท่าที่3นะครับ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอก โดยวิธีการก็คือค่อยๆประสานมือมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็กางออกไปช้าๆครับ เราจะรู้สึกตึงที่บริเวณหน้าอกด้านหน้านะครับ ค้างไว้10วินาที 1 10สำหรับใครที่อยากยืดให้มากขึ้นนะครับ สามารถกระดกข้อมือไปด้านหลัง เราจะรู้สึกตึงทั้งแขนแล้วก็ที่หน้าอกนะครับ 10 วินาที 1 10 โอเคครับ ค่อยๆประสานมาด้านหน้าช้าๆ ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแขนด้านหลัง โดยวิธีการก็คือ ค่อยๆงอข้อศอกมาบนเหนือศีรษะนะครับ หลังจากนั้นใช้มือจับบริเวณข้อศอก แล้วก็ดึงให้ตึง 1 2 3 เราจะรู้สึกตึงบริเวณแขนด้านหลังตรงนี้นะครับ 4 10 โอเคครับ เปลี่ยนข้างอีกครั้งนะครับ งอศอกขึ้นมาบนศีรษะครับหลังจากนั้นค่อยๆใช้มืออีกข้างหนึ่งจับข้อศอก แล้วก็กดให้ตึงนะครับ 1 10 โอเคครับ ค่อยๆเหยียดออกมาช้าๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เริ่มกระปรี้กระเปร่า แล้วก็พร้อมที่จะยกน้ำหนักแล้วนะครับ หลังจากที่เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ตอนนี้กล้ามเนื้อของเราพร้อมแล้ว ทีนี้ผมอยากจะเตือนสักนิดนึงนะครับ ว่าในส่วนของน้ำหนักเองเนี่ย ขอแนะนำว่าอย่าวางบนพื้นนะครับ เพราะเรามีโอกาสบาดเจ็บตอนที่เราก้มไปหยิบน้ำหนักได้ แนะนำให้หาโต๊ะหรือว่าเอามาวางไว้ระหว่างขาแบบนี้ก็ได้นะครับ จะช่วยให้เราไม่ต้องก้มลดโอกาสบาดเจ็บได้ โดยวันนี้เองเดี๋ยวเราจะขออนุญาตแนะนำใช้ดัมเบลนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ขวดน้ำตามได้เลย เริ่มที่ท่าแรกจะเป็นการบริหารต้นแขนด้านหน้านะครับ อย่างแรกคือนั่งให้หลังพิงกับพนักก่อนนะครับ อย่าก้ม อย่างที่2ก็คือเอาเท้าชิดพื้น หลังจากนั้นครับ ค่อยๆหยิบน้ำหนักขึ้นมาเอาแนบลำตัว ข้อศอกพยายามแนบลำตัวไว้นะครับ อย่าให้ข้อศอกขยับ อย่าให้ไหล่ขยับนะครับ วิธีการก็คือค่อยๆเริ่มจากการงอขึ้นมาช้าๆ ให้ชิดนะครับ หลังจากนั้นเว้นไว้ประมาณ1วินาที แล้วก็ค่อยๆเหยียดลงช้าๆ ทำสลับข้างกันนะครับ ขึ้นช้าๆ ระหว่างที่เราขึ้นหรือลงอาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วินาที แปลว่าเราไม่ต้องรีบมากนะครับ ค้างไว้1วินาที แล้วก็ค่อยๆเหยียดออกช้าๆ ลักษณะนี้นะครับ ทำทั้งหมด 1-2 เซต ทำเซตละ 8-15 ครั้งได้เลยนะครับ มา เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เซตแรกนะครับ ค้างไว้1วินาที ค่อยๆลงช้าๆ ค่อยๆยกขึ้นมา ข้อศอกชิดลำตัวนะครับ ไหล่ไม่ยก ค้างไว้1วินาที ค่อยๆลงช้าๆสำหรับกล้ามเนื้อของเรานะครับ ปกติเนี่ยเราจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากที่สุดตอนเราอายุ 30 หลังจากนั้นกล้ามเนื้อของเราจะค่อยๆเสื่อมแล้วก็สลายไปเรื่อยๆนะครับ โดยเขาพบว่าที่อายุ 40-50 ปีเนี่ยมวลกล้ามเนื้อเราอาจจะลดลงไปมากถึง 20% แล้วก็ถ้าสมมติอายุมากกว่า 60 ปี มวลกล้ามเนื้ออาจจะลดลงไปมากถึง 40% นะครับ นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าเรามีอายุที่เพิ่มมากขึ้นแล้วเราไม่รู้จักในการออกกำลังกาย แล้วก็ฝึกยกน้ำหนักเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อเราค่อยๆฝ่อไปเรื่อยๆ ความแข็งแรงลดลงทำให้เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้น้อยลงนะครับ โอเคครับ พอครบเซตแรกแล้วนะครับเอาน้ำหนักมาวางแล้วก็นั่งพักระหว่างเซตประมาณ 1-2 นาที เน้นย้ำก็คือนั่งหลังต้องชิดเท้าติดพื้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำช้าๆอย่าขยับศอกหรือขยับที่บริเวณหัวไหล่นะครับ ต่อไปเป็นท่าที่2นะครับ ก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้า แล้วก็กล้ามเนื้ออก โดยวิธีการนะครับก็คือหลังชิดเหมือนเดิม เท้าแตะพื้น หยิบตุ้มน้ำหนักขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นค่อยๆเหยียดไปด้านหน้า แล้วก็ค่อยๆวางลงไปข้างลำตัวนะครับ วิธีการก็คือค่อยๆยกขึ้นมาช้าๆ แล้วก็ให้อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยค้างไว้1วินาที แล้วก็ค่อยๆลงนะครับ ทำ 8-15 ครั้งนะครับ แล้วแต่ความฟิตเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังตรง เท้าติดพื้น ค่อยๆยกมาด้านหน้าช้าๆ ค้างไว้1วินาที ค่อยๆลงช้าๆ 1สำหรับท่านี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมาสูงเกินไปนะครับยกมาแค่พอดีกับระดับหน้าอกก็พอแล้วนะครับ 3 ในผู้สูงอายุนะครับ มักจะมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อที่หดเกร็งมากกว่าปกติ ส่งผลทำให้กล้ามเนื้อของเราทำงานไม่สมดุลกัน การที่กล้ามเนื้อทำงานไม่สมดุลกัน ส่งต่อให้การทำงานของร่างกาย หรือว่าท่าทางต่างๆ ผิดปกติมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเองผู้สูงอายุอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึง ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆออกกำลังกาย เอาเน้นท่าที่ถูกต้อง เน้นน้ำหนักเบาไปก่อน ฝึกไปเรื่อยๆสัก 1-2 เดือน เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราคุ้นชิน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปนะครับ สำหรับท่านี้เองนะครับ เราก็จะรู้สึกตึงๆที่บริเวณต้นแขน บริเวณหน้าไหล่ แล้วก็บริเวณหน้าอกนะครับสำหรับท่านี้เองแนะนำว่าใช้น้ำหนักให้เบานะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อของเราส่วนนี้มันจะไม่ได้ใหญ่มาก มีโอกาสบาดเจ็บได้ อาจจะใช้น้ำหนักเล็กๆก่อนนะครับ ต่อไปท่าที่3นะครับ จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะครับ โดยวิธีการก็คือจับน้ำหนักขึ้นมาหลังตรงเท้าชิดพื้น แล้วก็อาจจะงอศอกสักเล็กน้อย ลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นค่อยๆยกขึ้นมา ให้น้ำหนักอยู่ในระดับเดียวกับหัวไหล่นะครับ ลักษณะนี้ช้าๆค้างไว้1วินาทีแล้วก็ค่อยๆลง อย่าพยายามยกหัวไหล่เพื่อโกงนะครับ ถ้าเรายกหัวไหล่แปลว่าน้ำหนักอาจจะเยอะเกินไปแล้ว เราอาจจะต้องลดน้ำหนักให้น้อยที่สุดนะครับ มาถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ค่อยๆยกขึ้นข้างข้างช้าๆ ระดับไหล่นะครับ ลง การฝึกยกน้ำหนักในผู้สูงอายุจริงๆแล้วมันจะมีหลายระยะนะครับ ในวันนี้เองจะเป็นแค่ระยะแรก โดยที่เราจะเน้นเรื่องของความถูกต้องท่าทางที่เหมาะสมและความปลอดภัยนะครับ ดังนั้นเองอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะไปเพิ่มน้ำหนักนะครับ วันนี้เราเน้นให้ท่าทางถูกต้องก่อน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกเพื่อเพิ่มน้ำหนักและเพิ่มเทคนิคไปนะครับ โอเคครับ ก็ท่านี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ก็แนะนำให้ใช้น้ำหนักที่น้อยที่สุดที่เราสามารถยกไหว 15-20 ครั้งขึ้นไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าสุดท้ายครับผม ท่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือเราเริ่มจากการยกน้ำหนักขึ้นมา แล้วก็เอาไปไว้ที่ด้านหลังแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ โดยที่ข้อศอกของเราตั้งฉากกับพื้นนะครับ หลังจากนั้นเราใช้มืออีกข้างนึงมาพยุงไว้ให้ข้อศอกของเราไม่ขยับไปขยับมานะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆเหยียดแขนให้สุดครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ทำทีละข้างครับ ค่อยๆเหยียดช้าๆ ค้างไว้1วินาทีนะครับ แล้วก็ค่อยๆลงครับ ประโยชน์สูงสุดของการออกกำลังกายโดยการยกน้ำหนัก นั่นก็คือการสร้างมวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงทำให้ชีวิตประจำวันของเราทำได้มากขึ้นทำได้ง่ายขึ้น และลดโอกาสบาดเจ็บจากการทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงอาการปวดเรื้อรังก็จะลดลงด้วย และในทางอ้อมเอง การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ เราจะทราบกันดีว่ากล้ามเนื้อเป็นเหมือนโรงงานในการเผาน้ำตาลในร่างกายนะครับ ดังนั้นเองคนที่เป็นโรคเบาหวาน หรือมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ถ้ามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและมีมวลเยอะ ก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำลง อินซูลินทำงานได้ดีขึ้น ส่งผลให้การควบคุมโรค หรือว่าการเกิดโรคเบาหวานดีมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็ทำทั้งสองข้างนะครับ ข้างละ 8-10 ครั้งก่อนก็ได้ ช้าๆนะครับ จับข้อศอกให้แน่นนะครับ อย่าให้ข้อศอกขยับไปขยับมานะครับ หลังจากนั้นค่อยๆเหยียดข้อศอกออกช้าๆ โอเคครับ ก็สามารถทำได้ทุกท่านะครับ ท่าละ 1-2 เซต แต่ละเซตอาจจะพักสัก 1-2 นาที แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำในการออกกำลังกายนี้นะครับ โดยในลำดับแรกเนี่ยเราจะยังไม่ได้ฝึกเรื่องของการหายใจ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถหายใจปกติเข้าออกเข้าออกก่อน แต่ว่าห้ามกั้นหายใจนะครับ เพราะการกั้นหายใจจะมีโอกาสทำให้ความดันในเลือดสูงขึ้น มีโอกาสวิงเวียนได้นะครับ ดังนั้นเองเราฝึกหายใจให้เป็นปกติ แต่ไม่ต้องกั้นหายใจนะครับ โอเคครับ เราออกกำลังกายกันครบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมที่จะมายืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อเป็นการคูลดาวน์กล้ามเนื้อเรานะครับ จะได้ไม่บาดเจ็บ มาเหมือนเดิมครับ ท่าเดิมเลย เหยียดแขนขึ้นมาด้านหน้า ค่อยๆดัดช้าๆนะครับ ค้างไว้10วินาที โอเคครับ กระดกข้อมือเข้ามาครับ 10 สองข้างนะครับ เหยียดข้อศอกให้ตึง กระดกมือชิดตัวครับ 10 โอเคครับ กระดกมือขึ้นมานะครับ 10ต่อไปท่าต่อไปประสานมือมาด้านหน้าเหยียดขึ้นไปข้างบนครับเหยียดข้อศอกให้ตึง โอเคครับ หลังจากนั้นประสานมือไว้นะครับค่อยๆกางออกมา แอนอกนิดนึงให้ตึงครับ ต่อไปสุดท้ายนะครับ เอาข้อศอกมาไว้บนตัว งอข้อศอกครับ เอาให้ตึงนะครับ โอเคครับเปลี่ยนข้างนะครับ โอเคครับสำหรับการออกกำลังกายด้วยการยกน้ำหนักสำหรับผู้สูงอายุนะครับในการวางโปรแกรมเนี่ยเราอาจจะเริ่มที่ประมาณอาทิตย์ละ 1-2 วันหรืออาจจะทำวันเว้นวันไปก่อนแน่นอนว่าการฝึกนี้มีโอกาสทำให้ผู้สูงอายุมีอาการปวดกล้ามเนื้อได้อยู่แล้วนะครับซึ่งอาการปวดเนี่ยก็จะมีทั้งอาการปวดที่ดีและอาการปวดที่ไม่ดีสำหรับอาการปวดที่ดีนะครับก็คืออาการปวดที่เรารู้สึกปวดไม่เมื่อยแต่ไม่ได้ปวดมากไม่ได้รบกวนชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้วิธีการพักอาการปวดก็จะดีขึ้นลักษณะนี้เองก็แนะนำว่าให้ออกกำลังกายต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับสำหรับอีกอาการปวดหนึ่งก็คืออาการปวดที่ไม่ดีอาการปวดที่ไม่ดีเนี่ยก็คืออาการปวดที่ความปวดรุนแรงอยู่เฉยๆก็ปวดปวดจนถึงขั้นต้องทานยานะครับหรือว่าไม่สามารถใช้แขนหรือว่าออกกำลังกายต่อได้ลักษณะนี้เองอาจจะบ่งบอกว่าเรามีการใช้น้ำหนักที่มากผิดปกติหรือมีท่าทางที่ผิดปกติหรือว่าอาจจะมีความฟิตที่ยังไม่เพียงพอนะครับในส่วนนี้เองแนะนำให้หยุดพักสัก 1-2 วันก่อนให้อาการปวดดีขึ้นหรือหายก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยกลับมาฝึกบริหารโดยอาจจะใช้น้ำหนักที่น้อยลงแล้วก็ไปศึกษาเรื่องของท่าทางให้ถูกต้องก่อนนะครับผู้สูงอายุอย่าเพิ่งกังวลเรื่องของอาการปวดนะครับเพราะว่าอาการปวดนั้นน่ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาการปวดที่ไม่มากเป็นอาการปวดที่ดีแล้วอาการปวดที่ดีก็จะตามมาด้วยร่างกายที่แข็งแรงนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนเก่งมากเลยครับ เห็นไหมครับว่าการออกกำลังกายด้วยการยกน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุหรือว่าคนสูงวัยเนี่ยควรจะปฏิบัติมากๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอยากจะเน้นย้ำนิดนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหนักที่เยอะแต่ว่าเราเน้นเรื่องของความปลอดภัยและท่าทางที่ถูกต้องไปก่อนนะครับอาจจะฝึกทำสัก 1-2 เดือนให้มีความชำนาญแล้วหลังจากนั้นเราค่อยๆเพิ่มระดับของน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจจะทำให้ผู้สูงอายุทุกคนมีสุขภาพที่ดีและออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ใครมีคำถามสามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ด้านใต้ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ